สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาที่สวนสัตว์บรอนซ์นะคะ หรือที่เขาเรียกว่า Bronx Zoo ตื่นเต้นไหมจะได้มาสวนสัตว์
หิวอ่ะ
you หิวสัตว์เหรอ
เออ
ไม่กินเจอะ
ไม่กินเจเหรอ ไม่ใช่กินเกแทน
ฮะ
ฮะ
you ไม่กินเจแต่ you กินเกเหรอ
เออใช่
เราถึง Bronx Zoo แล้วนะคะทุกคนเราจะลองเข้าไปดูว่ามันจะมีสัตว์อะไรที่มันดูน่าสนใจบ้างเนาะ ต่อไปนะคะจะมาดูยีราฟกันดีกว่าถ้าอยากดูยีราฟปะ
No.
The phone two times a day. It's 9
G I repeat after me G G
G
I
I
R A F
Fuck.
F
Fuck.
E อ่านว่าอะไร
Graph.
No กิราเฟ
No.
หนึ่งสองสามไป กิราเฟ
Giraffe.
It's so cute.
Right? I'm hungry now.
No.
No.
อุ๊ยน่ารักมากเลยหนูอันนี้หนูอะไรเอ่ย หนูเดกุสนะคะ เป็นหนูที่อยู่ทางอเมริกาใต้ส่วนมากอยู่ทางชายฝั่งหรือแถบภูเขาของประเทศชิลีนะคะ อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ หนูเดกุส เดกูเอ้ยตัวนี้เดียวเอง <laughs> เออไอ้ เจ้าตัวเล็ก
Oh my god, it's actually so fucking small. Wait.
This is African pygmy mouse นะคะ น่ารักมากเลย ดูดิตัวเล็กนิดเดียวเอง นี่คือตัวเต็มวัยแล้วนะคะ Hello ไหนบอกว่าจะไม่นั่ง
Well, they forced me on.
ค่ะเราก็ได้มาพบกับมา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 งูรีมาเข้าฟันนูทางงูรีมซี ลาลาลาเลเลลา My anaconda don't, my anaconda don't, my anaconda don't want unless you got buns on. เมื่อเราเห็นสัตว์อะไรเราก็จะร้องเพลงเพลงนั้น จระเข้มันหลั่งน้ำตาเวลากินเหยื่อ เป็นธรรมชาติจระเข้จริงเป็นอีดอก แม่ง Mountain Pit Viper พูดไม่สุภาพเลยนะคะจะมาพูดว่าแม่งได้ไงเนี่ย
มีตัวนึงที่อยู่ข้างหลังนั้น
Hi Mom. Oh hi Dad.
Hola padre.
อุ้ยดู Chinese crocodile lizard อุ้ยเขาเป็นคนจีนเหรออยู่
Yes. My ancestor.
你好，大说大说啊，不要来，过来我大妹，เอา ทำไมไม่รู้จักล่ะไชน่าดอรู้จักไหม เขามาจากจีนหรือเปล่าวะ
เป็ดปักกิ่ง
กากากาไม่ถ้าเป็นปักกิ่งมันต้องร้องว่าตาจัวตาจัว不要来นกบกนก เป็นนกบกนก นกบินยังไง นกบินยังไง บินใหม่บินใหม่หนึ่งสองสามไปบินบินอุ้ยนกเงือกสวย มาก
Oh, is that what they call it? นกเงือก
It's called นกเงือก in Thai. It's a toucan นะคะ
นกชะนี
บินไม่ได้ละสิ บินไม่ได้ละสิ ลองบินสิ บินเลย เอาเลย ลองบินสิ เอาเลย มาจะเดินเดินเดินแบบตัวนึง All birds fly me False อุ้ยน่าสงสารนะไม่มีผัว เราเจอแล้วนะคะ
นกกระจอกเทศ
หนึ่งในตำนานของหมอลำ แม่นกน้อยอุไรพรค่ะ
งามน้ำใจใช่งามใบหน้า กิริยา งดงามเป็นตาสะอ่อนถ้อยคำสำนวนเว้ามวนเป็นตาอ่อนสอน
ยายจื้นปอยฝ้ายไม่มาด้วยเหรอคะ ยายยงก็มาด้วยนะ นะคะ แล้วนี่ก็เป็นกำแพงที่เขียนชื่อของนกที่สูญพันธุ์ไปแล้วนะคะ ซึ่งมีนกหลายชนิดมากที่สูญพันธุ์อย่างเช่น นกที่สูญพันธุ์แล้วที่ทุกคนรู้จักนั้นเนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นนกตัวนี้นะคะ โดโด ซึ่งอยากจะบอกว่าทุกคนค่ะ อย่าได้ล่าเลยค่ะ กินอาหารที่แบบไม่ใช่สัตว์ป่าค่ะ กินหมูกินไก่กินอะไรเหมือนเดิมที่ซื้อได้ตามตลาด แต่ว่าสัตว์ปอกสัตว์ป่านี่ก็อย่าไปล่าเลยนะคะ เดี๋ยวจะสูญพันธุ์เอานะคะปกปักรักษาไว้ค่ะ อุ้ย puffin it's a tufted puffin นะคะนกชนิดนี้ puffin เนี่ยเป็นอาหารหวานที่อร่อยดีนะ มันแบบมันจะเป็นแป้งๆปะแล้วก็เป็นแบบอบใช่ปะอยู่
Actually, puffin meat, apparently it's like that.
Puffin ที่แบบกินกับอะไรนะ English puffin อยู่เคยกินปะ
I hate you so much.
อุ้ยหล่อนทำไมยอมหล่อนยืนขาเดียวล่ะ เก่งนะ ไอ้นก มันชื่อว่านกอะไรวะอุ้ยมันเป็นไร อยู่ หลังจากที่เราเดินดูมานานนะคะ เราก็เจอสัญลักษณ์ของประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วนะคะ นั่นก็คือนก
โนพิราบ
bald eagle นั่นเองครับ นกพิราบเพียนกอินทรีหัวขาวปะภาษาไทย
ร้าน
หัวล้านหัวขาว
โคควไม่รู้ว่าเห็น
ตัวใหญ่มาก rhinoceros แรดตัวใหญ่ไหมอยู่
ใหญ่เหมือนกัน
แรดไหม
เออเออ
แรดไหม
เออครับครับครับ
แรดตัวใหญ่มากที่สุดในโลก
Don't look at me.
สวัสดี จ้า
I hate that. Don't look.
หิวไหม
สบตาเธอ
ทานอะไร เอ้ย Stop. โอ้ยไป
ไม่กลัว
อุ้ยตรงนี้น่ากลัวหนาวว่าเจ็บมือ Oh my god. Oh no, you're not gonna die. จะไม่ตายที่นี่ Yeah. ไปเมื่อสักครู่นะคะเพิ่งไป Nature Trek มาสนุกมากเป็น feel แบบ
อ๋อเจ็บอ่ะ
เข้าค่ายลูกเสือเวิลด์เมื่อกี้ไม่มีอันตรายเลยครับ เด็ก3 ขวบก็เล่นได้ อันนี้พูดจริงๆเขาสวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาที่ Jungle World เป็นการจัดแสดงของสัตว์เขตร้อนแบบในพวกเอเชีย Southeast Asia อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะไปดูกันดีกว่านะคะ หลังจากที่เข้ามาเนี่ย อากาศก็คือร้อนขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เขาต้องการให้อากาศมันแบบ match กับที่อยู่จริงๆของสัตว์ไง ถ้าไม่งั้นนางก็จะหนาวตายเนอะออกปะเพราะช่วงนี้อากาศหนาวอยู่เหมือนกันนะคะทุกคน อุ้ยสมเสร็จแก ตัวจริงเสียงจริงไม่ตอจี้อยู่นู่นจ้าอะไรวะนั่นไงคะสมเสร็จไอ้อ้วน เห็นนกข้างหลังไหมคะ หยุดเดี๋ยวนี้
Melt my ass like a drum.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้านนะคะ
เราจะไปซื้อกัญชา
ไปซื้อไหม
เอาจริงใจซื้อจริงนะ
อืม ชอบแปลกมากเลยอ่ะ
It's $2.
อร่อยไหม?